พวน เป็นคำที่เรียกกลุ่มชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในแคว้นเชียงขวางหรือบริเวณที่ราบสูง ในประเทศสาธารณรัฐธิปไตยประชาชนลาว มีอาณาเขตติดต่อกับญวน ได้ชื่อว่าพวน เพราะเชียงขวางมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านพื้นที่ ชื่อแม่น้ำพวน ชาวพวนนิยมตั้งถิ่นฐานสร้างที่ทำกิน บริเวณลุ่มแม่น้ำ ด้วยมีอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ไถนา
คำว่าไทย โดยคำว่าไทย นั้นหมายถึงคน เมื่อย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศไทยถูกเรียกว่าลาวพวนเพื่อบ่งบอกว่ามาจากลาว ภายหลังมีการเขียนว่าไทยพวนเพื่อแสดงถึงความเป็นกลุ่มคนเชื้อสายพวนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยมีชื่อเรียกอื่นๆในหลากหลายบริบทได้แก่ ไทยพวน ลาวพวน ไทยพวน พวน ลาวกะเลอ และไทยกะเลอ ซึ่งเป็นชื่อเรียกที่หมายถึงชาวไทยพวนทั้งสิ้น จากข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์การอพยพ ได้แบ่งการอพยพของชาวพวนออกเป็นสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง และอีกครั้งคือ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ปัจจุบันชาวไทยพวนส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานบริเวณภาคตะวันออกครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดได้แก่ จังหวัดนครนายก จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดปราจีนบุรีนอกจากนี้ชาวพวนยังอาศัยกระจัดกระจายในหลายจังหวัดของประเทศไทย อาทิ จังหวัดแพร่ อุดรธานี เพชรบุรี สุพรรณบุรี และหนองคาย
ไทพวนโพตาก อำเภอโพตาก เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคาย เป็นอำเภอที่มีพื้นที่และจำนวนประชากรน้อยที่สุดของจังหวัด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอท่าบ่อ และอำเภอบ้านผือของจังหวัดอุดรธานี
เขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาคอำเภอโพตากแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสามตำบลยี่สิบเจ็ดหมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง ตำบลโพตากมีเจ็ดหมู่บ้าน สอง ตำบลโพนทองมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน และสาม ตำบลด่านศรีสุขมีเก้าหมู่บ้าน ด้านโครงสร้างพื้นฐานการศึกษา สถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอโพตากประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนประถมศึกษาเก้าแห่ง สอง โรงเรียนมัธยมศึกษาสองแห่ง สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กห้าแห่ง และสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหรือกศน.อีกหนึ่งแห่ง
คำขวัญของอำเภอโพตาก ถิ่นข้าวเม่า เผ่าไทยพวน หลากล้วนประเพณี สตรีสุดสวย ร่ำรวยวัฒนธรรม ในสมัยก่อน ชาวพวนกลุ่มหนึ่งได้เดินทางข้ามแม่น้ำโขงจากเมืองพวนในประเทศลาวมายังประเทศไทย ได้มาพบดินแดนแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำมาหากิน จึงตั้งหลักปักฐานณที่แห่งนี้ และบริเวณที่ตั้งบ้านนี้ มีต้นโพธิ์ใหญ่ ลำต้นวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ห้า วาแผ่กิ่งก้านสาขาโดยรอบประมาณแปดวา ผู้ที่อพยพก่อตั้งหมู่บ้านจึงใช้ชื่อว่าบ้านโพตาก ตั้งแต่นั้นมาก็มีผู้คนจากทั่วสารทิศมาสร้างบ้านแปลงเมืองที่บ้านโพตาก และอยู่ร่วมกันจนถึงปัจจุบัน
ชาวไทพวนมีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น โดยเฉพาะด้านภาษาพวนที่ยังคงใช้ในการสื่อสารกันในชุมชนควบคู่ไปกับการใช้ภาษาไทย ภาษาไทยพวนพะเลอหรือพวนสะเออ ปัจจุบันยังคงใช้กันอยู่ เป็นภาษาที่ออกเสียงหรือสำเนียงการพูดคล้ายภาษาลาวของคนเวียงจันทน์ นอกจากนี้ยังมีภาษาสะแอซึ่งเคยใช้กันในชนเผ่าไทพวนโบราณ มีใช้ในเผ่าพวนบ้านโพตากเผ่าเดียวในประเทศไทย ลองฟังกันดูนะคะ
ลันแอลีแหนลุงแฮลองแค เล็ดแฮหลายแดหลายแหลลางแย ลันแอลีแหนลกแฮลาแค ลันแอลีแหนลีแซลาแค ลันแอลีแหนเรียนแปรรูปและลาวแด เฮ็ดเป็นมอขา
ลื่นลื่น
ลื่นแผลล่อแท้ไรแด
แหลกแปะ
แหลกแปะร้อยแหล
แปะร้อยแหล
แรงแพ้รอแบ
รอแบแรงแพ้
รถแหละไหลแดรอแบ
รอเป็นแรงแพ้
รอแท้ไร
ไหลแดต้นแลแดแด ไรแฮ
ลื่นแน่ลื่นแน่
ลังแกลังแกเลงแอลังแกเลงแอ
ลายแฮร้อยแหล
ลาแกไหลแด
ลื่นแน่
เล่นแพ้หลงแหหลานแหลือแซ่ แหล่แปะร้อยแหล่ละเนี่ย
คันแขกแบบนั้นไทเฮานี่
ด้านการแต่งกาย นิยมแต่งกายด้วยผ้าม่อห้อมและผ้าซิ่นในชีวิตประจำวัน
ชุมชนบ้านโพตากมีแหล่งการทอผ้าฝ้ายด้วยเทคนิคการมัดหมี่และการย้อมฝ้ายด้วยสีที่ได้จากธรรมชาติ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโพตากเกิดจากการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนและการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพของชุมชนด้านการออกแบบลวดลายที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมไทยพวนและได้ก่อกำเนิดลวดลายของผ้ามัดหมี่ประจำท้องถิ่นขึ้น ชื่อลายใบโพ ซึ่งเป็นลวดลายที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดที่หลากหลายของชุมชนโดยการนำวัฒนธรรมไทยพวนมาผสมผสานเข้ากับผลิตภัณฑ์ทำให้ได้ชิ้นงานที่มีเอกลักษณ์พื้นถิ่นอย่างหนึ่งคือลูกประคบสมุนไพร ลูกประคบเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมาช้านานตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปัจจุบันมีการปรับรูปแบบเพื่อให้ใช้ง่ายและสะดวกต่อการใช้งานจึงมีการนำมาห่อด้วยผ้าฝ้ายที่ทอในท้องถิ่นเป็นก้อนเพื่อให้เก็บไว้ได้นาน โดยภายในชุมชนได้มีการรวมกลุ่มกันผลิตลูกประคบสมุนไพรนี้เพื่อจำหน่ายให้กับผู้สนใจหรือนักท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้เสริมในชุมชนนั่นเอง
ด้านประเพณี มีประเพณีสำคัญที่คนในชุมชนยังคงปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่น ประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ พิธีเลี้ยงผีปู่ตา และประเพณีบุญกำฟ้า
ประเพณีกำฟ้าเป็นประเพณีสำคัญตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวไทยพวนที่อาศัยกระจายไปอยู่ในหลายภูมิภาค วันขึ้นสามค่ำเดือนสามเป็นวันกำฟ้าแต่ละบ้านจะทำข้าวปุ้นหรือขนมจีนพร้อมทั้งน้ำยาและน้ำพริก มีการทำข้าวหลามเผาไว้ในกระบอกข้าวหลามอ่อนและข้าวจี่ ข้าวจี่ทำโดยนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนำมาปั้นเป็นก้อนขนาดพอเหมาะแล้วนำไปปิ้งไฟจนสุกหอมข้าวจี่จะนำไปเซ่นไหว้ผีฟ้าและแบ่งกันกินในหมู่ญาติพี่น้อง ชาวพวนมีความสามารถในด้านการเกษตรโดยเฉพาะการทำนาสมัยก่อนต้องพึ่งพาธรรมชาติชาวนาจึงเกรงกลัวต่อฟ้ามาก จึงมีการเซ่นไหว้สักการบูชาซึ่งชาวบ้านรู้สึกสำนึกบุญคุณของฟ้าที่ให้น้ำฝนทำให้มีประเพณีนี้เกิดขึ้น ด้านการท่องเที่ยว อำเภอโพตากมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญซึ่งสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เพิ่มรายได้ให้ราษฎร เช่น อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำทอน ตั้งอยู่ที่บ้านบางกอกและบ้านดอนขนุนตำบลโพตาก อำเภอโพตาก ชุมชนบ้านบางกอกน้อยที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำรวมตัวกันจัดแพให้บริการในอ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบน มีแพให้บริการกว่า ห้าสิบ แพ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดถึงสิบแปด นาฬิกาของทุกวัน น้ำตกห้วยหินขาว ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยหินขาวตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก ไปเที่ยวพักผ่อนกันได้นะคะ
ผู้จัดทำขอขอบคุณ ดอกเตอร์ประหยัด ฤาชากูล ผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาว Pruksa Turapra สอง นายวัชรินทร์ จิรผาติชัย สาม นางสาวสุภัทรา พรหมบุปผา สี่ ภัทธิรา บุญญาพิทักษ์ ห้า นายก่อจิรัตน์ ก่อทอง ตัวแทนชุมชนไทยพวน อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย คุณแม่ภัทราพร ทวีจันทร์ แม่ครูจรีพร ตึกสุอินทร์ และชาวไทยพวน อำเภอโพตากทุกท่านค่ะ